มาครับในคลิปนี้เป็นขั้นตอนที่พี่ๆชอบใจแน่นอนนะ เราจะถอนเงินออกจากพอร์ตของเราคือเมื่อเราเทรดได้กำไรเนาะสมมุติว่าผมเทรดแล้วนะครับแต่กี้นี้ผมเพิ่งเติมไปเองในคลิปที่ผ่านมานะ ผมอยากจะถอนเงินแล้ว20 เหรียญตรงนี้เป็นกำไรของผมนะสมมุตินะ ผมอยากถอนเงินทำยังไงดี ก็ไปที่เมนูครับเช่นเคยเลยไปที่เมนูขีด3ขีดนะไปที่ โอนจาก MT5 ไปกระเป๋าตังค์ใช้เมนูนี้ก่อนนะครับจำได้ไหมในคลิปที่แล้วผมอธิบายเรื่องการโยกย้ายเงินนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกครับจะโยกเงินจากพอร์ตไหน16992จะโยกเงินเท่าไหร่ล่ะในพอร์ตมี balance อยู่20เหรียญนะมันแจ้งเอาไว้ผมโยกหมดเลยนะครับผมโยกหมดเลย กด transfer คราวนี้เงินมันย้ายไปแล้วครับเช็คอยู่ตรงคำว่า wallet นะ Trader Wallet Balance นะครับกลายเป็น20เหรียญแล้ว นะเช็คที่ dashboard ซิ wallet เป็น20ในพอร์ต16992ไม่มี balance แล้ว เราจะถอน20เหรียญนี้เข้าบัญชีธนาคารของเราครับ เน้นย้ำนะครับตรงนี้ผมใส่ดอกจันเอาไว้เลยนะ ก่อนจะถอนเงินเราจะต้อง verify เอกสาร KYC ให้เรียบร้อยนะครับมีบัตรประชาชนมีรูปถ่ายเซลฟี่คู่บัตรประชาชนมีรูปหน้า book bank นะครับทั้งหมดนี้ชื่อจะต้องตรงกันและรูปภาพไม่เบลอนะครับ อย่าลืมนะถ้าเราไม่ยื่นเอกสารเราถอนเงินไม่ได้นะครับถึงเราจะเทรดได้เท่าไหร่ก็ตาม เนาะเราไปถอนกันเลยดีกว่ามาผม ยืนยันเอกสารไปหมดแล้วนะครับ ไปที่เมนูธุรกรรมครับตรงนี้แล้วไปที่คำว่าการถอนเงินนะ เราเลือกเลยว่าจะถอนเข้าบัญชีไหนมันก็มีบัญชีเดียวแหละที่เราผูกเอาไว้ตอนแรกนะครับคลิกเลือกเลย จะถอนเท่าไหร่ล่ะ นะครับผมก็ถอน20เหรียญแล้วกันที่มีมาที่เติมเข้ามานะครับ บางคนบอก ทำไมมันไม่ได้720เหมือนคลิปที่ผ่านมาล่ะ ตอนฝากผมฝาก720บาททำไมตอนถอนได้680ทั้งที่จำนวนดอลลาร์เนี่ยก็20เหรียญเท่ากัน ตรงนี้จะมี exchange rate นะครับ ในส่วนของ exchange rate ใน broker Etherwell เนี่ยนะครับจะมี อยู่ที่ 1.8 ถึง 2 บาท ต่อ 1 เหรียญนะเมื่อสักครู่ตอนผมฝากไปที่เรทราคา36ตอนถอนผมถอนที่34นะครับ มามันก็จะมีส่วนตรงนี้นึงต้องอธิบายหน่อยนึงนะเพราะว่าไม่งั้นหลายๆคนไม่เข้าใจว่าเราได้เงินไม่เต็มจำนวนนะครับ คือมันเป็นเรื่องปกตินะฮะ คราวนี้นะฮะ เราจะ ถอนได้ มันจะมีรหัส OTP ครับ ซึ่งรหัส OTP นี้นะครับ เรากด request เข้าไปได้เลยนะ มันก็จะ send ตัวอีเมล ใช้เป็นอีเมลนะครับ ในขั้นตอนสมัครเปิดโบรกเลยจำได้ไหม เราใส่อีเมลนั้นเข้าไปนะครับ เราจะได้ใช้ถอนเงิน ผมเคยพูดไว้แล้ว กด send OTP จะส่งเข้าไปที่เมลนั้น เข้าไปเช็คอีเมลนำเอา OTP นั้นมากรอกใส่ในช่องนี้นะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วให้กด withdraw ได้เลย รอไม่นานครับ นะตรงนี้ไม่นานจริงๆ ต้อง อธิบายว่า ถ้าเราถอนยอดไม่ใหญ่มากนะฮะถ้าเราถอนยอดไม่ใหญ่มากเนี่ยเงินจะเข้าไวมากเลย นะไวจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราถอนด้วยยอดใหญ่ๆนะครับยอดใหญ่นี่เป็นเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเราถอนยอดมากกว่า 3,000 เหรียญขึ้นไป อาจจะใช้เวลานานนิดนึง เนื่องจากว่ามันอยู่ในขั้นตอนระหว่างโบรกเกอร์กับธนาคารนะครับ นะอันนี้ก็จะต้อง พิจารณาในการถอนเงินเพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งเนาะการถอนเงินมีเท่านี้ครับ ก็ไม่ยากเช่นเคยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ถอนนะครับ ไม่ได้กดถอนนะ มีประมาณนี้ครับขั้นตอนการถอนเงิน ถ้าพี่ๆท่านไหน มีข้อสงสัยหรืออยากให้ทางทีมงาน support อะไร ติดต่อแอดมินของทางทีมงาน Super Scalping ได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานอะไร เราไว้ดูกัน หรือใครอยากจะให้ทำคลิปอะไร ติดต่อบอกแอดมินได้เลย เอาไว้เท่านี้ สวัสดีครับ